เสริมและก็สนับสนุนครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกมวยมันสนั่นเมืองของเราขอขอบพระคุณครับ ในวันนี้ต้องขอบคุณนะครับเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สามขอขอบพระคุณครับ
ดูว่ายกนี้นะครับโอ้พลายเงินก็ยังคงเดินเข้าหาแม็กนัมก็คอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับคู่นี้ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยนะครับออกมานี่เริ่มจะไล่แขนแล้วก็แทงโต้คืนเจ็บๆเหมือนกันพลายเงินโอ้โหดูครับเดินตลอดแม็กนัมนี่ไล่แขนแล้วก็แทงสู้ครับฮะมาดูกันว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันคู่แรกนี่อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับเกือบทุกสัปดาห์ครับ
โอ้โหนี่ครับมาศรีสะเกษกับบุรีรัมย์เอากรรมการแกะแยกออกมาก่อน
อ่ะลุยต่อครับลุยต่อครับโดนต่อยท้องมาเสียบเข่าขวาคืนไปเอาแทงซ้ายโต้คืนมาครับแม็กนัม แทงเข่าขวาโต้ด้วยขวาอยู่ที่วงในครับสงครามอยู่ตรงนั้นเอาเข่าสุดท้ายแล้วก็แทงขวาคืนครับโอ้โหเอาเลยครับวงในลมลันพันตูกันหน้าดูครับมีศอกมาสลับด้วยครับพลายเงิน
โอ้โหนี่ครับมาตีเข้าไปตีเข้าไปโอ้โห อืมอ่ะกรรมการแยกก่อนครับอยู่ในช่วงกลางยกสาม
ดูว่าแม็กนัมนี่จะได้หลักเหลี่ยมไล่แขนแล้วก็แทงเจ็บๆนะครับแต่ลูกขยันนี่อยู่กับพลายเงินแน่เดินเบียดเดินชนตลอดปล้ำฟัดไปเรื่อยดูจังหวะการจับแล้วก็เด้งตีนี่แหละครับเรียกว่าได้ลูกขยันมาช่วยลูกแข็งแรงนะครับดูจังหวะการกดแขนตีแม็กนัมนิ่งไม่ได้นะครับมาอีกแล้วครับเริ่มจะแรงขึ้นมาอีกแล้วนะครับพลายเงิน
ชอบหรือเปล่าครับลูกขยันแบบนี้ชอบหรือเปล่าครับ อ่ายกที่สามครับ หนึ่งนาทีโดยประมาณครับที่เหลืออยู่ ลุยต่อเสียบต่อครับแทงเข่าขวาชวนทะเลาะแต่ยกแรกแล้วนะครับพลายเงินครับ ตีเข่าขวาไปพยายามป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับแม็กนัม
โอ้โหนี่ครับมาถือว่าเป็น เวทพิมพ์นิยมอีกหนึ่งชุดครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์แบนตัมเวทโอ้ยขวางปุ๊บสับศอกอีกมาแม็กนัมแต่เดี๋ยวดูพายเงินครับมายี่ห้อพายเงินมาไม่อยู่เฉยไม่อยู่นิ่งเสียบเข้าไปแทงเข้าไปตีเข้าไปโอ้แต่ว่าแม็กนัมมาขวางไว้อยู่ครับ
โอ้โหมีจังหวะการขวางแล้วก็แทงโต้คืนสวยนะครับแม็กนัม ดูว่าพลายเงินนี่เดินมาตั้งแต่ยกแรกปลายปลายการยืนระยะจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ตอนนี้นี่ยังเบียดติดตลอดแล้วก็ปล้ำในดูจังหวะการไล่แขนและแทงนะครับโอ้โหของแม็กนัมก็ทำทำผลงานได้ดีนะครับแทงแต่ละดอกนี่ก็เนื้อเนื้อเน้นๆเหมือนกันเรามาดูกันที่ลูกขยันของพลายเงินนะครับโอ้ยเดินเบียดเดินชนตลอด ช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่สามแล้วนะครับก็ยังคงเดินเบียดเข้าหามีศอกสลับด้วยโอ้ยแลกกันไม่มีใครยอมใครจริงๆครับคู่นี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
แล้วครับว่าเป็นไฮไลท์การแถลงข่าวการบรรยากาศการชั่งน้ำหนักตรวจร่างกายไปครับพรุ่งนี้ครับเพชร ซี พี เอฟ ชิงแชมป์แบนตัมเวทนะครับ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียกับคู่ท้าชิงสุดอันตรายชาวฟิลิปปินส์ครับคริสอันฟาเต้พรุ่งนี้ True for You ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมครับหกโมงเย็นเป็นต้นไป อ่ะติดตามกันได้ครับแต่ว่าตอนนี้ ยกสี่ยกสี่ยังคู่ขี้อยู่เลยครับพี่อาลี
โอ้สามยกที่ผ่านมานั้นดูกันไม่ออกจริงๆนะครับคู่นี้ เรียกว่าแม็กนัมนั้นได้ลูกสวยงามพายเงินก็ได้ลูกขยันนะครับชนตลอดตีไปเรื่อยมาถึงยกสี่นี้ออกมาชกในเกมตั้งรับเหมือนเดิมนะครับแม็กนัมไม่ปะทะด้วยมีลูกทีบพายเงินเดินขยับเข้าไปโดนแข้งขวาโอ้แม็กนัมนี่ขวาก็แม่นนะครับพายเงินก็โต้ทุกคืนด้วยแข้งขวาเหมือนกันขวาไปแล้วก็ปล้ำในดูจังหวะการล็อกการเลื้อยนะครับไล่แขนกันวงในนี่ทำไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนครับ
เดินลุยต่อแล้วครับพลายเงินครับแข้งขวาเตะเข้าไปครับ แม็กนัมก็เตะคืนนะครับ อย่างที่พี่อารีเรียนแล้วครับอาศัยลูกขยันเดินเข้าไปครับส่วนแม็กนัม พยายามโต้คำโตๆครับตีเข่าขวาครับพลายเงิน
สถานการณ์นี่ ไม่รู้ว่าจะเหมือนหนังม้วนเดิมหรือเปล่านะครับ คราวที่แล้วแม็กนัมก็ออกนำไปก่อนครับสตาร์ทออกนำไปก่อนแล้วก็ลูกตื้อลูกขยันของพายเงินเนี่ยครับพลิกสถานการณ์กลับมามาตอนนี้ช่วงต้นเกมนี่เหตุการณ์มันคล้ายๆคราวที่แล้วแล้วครับตอนนี้อยู่ที่น้ำเงินแล้วครับพายเงินเบียดให้ติดเบียดให้ชิดมาเอาให้ไฟแดงครับยุบย่นให้ได้
โอ้โหเรียกว่ามีแข้งขวานำไปก่อนนะครับแล้วก็ปล้ำในถึงตัวตลอดดูว่าแม็กนัมพยายามจะขวางจะแทงสู้ดูนะครับดูลูกขวางแต่ว่าพายเงินไม่สนอาศัยความแข็งแรงเบียดเข้าไปปล้ำในตีไปเรื่อยนะครับตีไม่ถนัดกรรมการแยกก่อนมาดูกันที่วงนอกแล้วครับ
ดื้อเลยครับพลายเงินครับ ลุยครับโยนเข่าขวาไปแทงขวา ตีเข่าซ้ายครับแหมแต่ว่าตีลำบากหน่อยครับแม็กนัมแกชิงขวางหน้าไว้ครับ
อ่านี่ครับไม่สนครับมาบ่อยั่นเดินติดเข้าไป ก็คือทรงนี้แหมแม็กนัมอย่ายุบอย่าย่นนะมาโตได้โตไปโตได้โตไปไฟแดงนี่อาวุธสวยงามครับแต่ว่าลูกขยันนี่ครับมาเสียงเพลงกำลังมาแล้วครับเจ้าพายเงิน
โอ้โหเวลาออกนี่ออกเป็นชุดเลยนะครับไม่สนแล้วนะครับพายเงิน ทีมทีมงานนี่บอกให้เดินเบียดชนไปเรื่อยนี่แหละครับพอปล้ำได้ไอ้ แม็กนัมพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้นี่ครับดูลูกขยันนะครับโอ้ของพายเงินนี่เวลาซอยนี่ซอยยิกเลยนะครับวงใน
แรงขึ้นมาอีกแล้วครับ พลายเงินแรงขึ้นมาอีกแล้วครับ อ้าวแข้งซ้ายพยายามดักไว้ครับแม็กนัมวงในขึ้นคอได้ตีเข่าขวาตีขวาตีเข่าขวาครับช่วงปลายปลายยกสี่พักแป๊บเดียวครับ
นะครับเดินตั้งแต่ยกแรกแม็กนัมก็ชกในเกมตั้งรับแต่ว่าอาวุธมวยนี้ก็สวยและก็ชัดเจนนะครับอ่ะมาดูความขยันกับ ความสวยงามจะออกใครนะครับยังคงเบียดตลอดเหมือนเดิมพายเงินล็อกเข้าไปปล้ำไป ดูจังหวะการไล่แขนนะครับก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้โอ้โหถึงตอนนี้ก็ยังเบียดกันแล้วครับคู่นี้
โอ้ถ้าเบียดแบบนี้ขออีกภาคได้หรือเปล่าครับขออีกภาคได้หรือเปล่าแทงเข่าซ้ายมาโต้คืนด้วยซ้ายครับแทงมาแทงคืนครับไม่มีโกงอยู่แล้วครับ เนี่ยขวาแล้วก็โต้คืนด้วยเข่าขวาครับแทงซ้ายพยายามป้ายหน้าขวางหน้าไว้ข้างบนของแม็กนัม
โอ้โหโอ้โหมาถึงตรงนี้ครับ มาเสียบเข้าไปแม็กนัมเสียบเข้าไปเอาพายเงินครับโอ้โห ว้าตอนนี้นี่กองเชียร์สองฝ่ายนี่แม่โบกบอกเดินเดินเดินก่อนครับทั้งคู่ไม่เพราะว่าเดินเปิดเกมแล้วมันทำได้
ดูว่าใครจะทิ้งเดินแล้วครับโอ้โหแต่ว่าพายเงินนี่เดินตลอดเบียดเข้าไปปล้ำในเอาตี โอ้ เรียกว่าแม็กนัมพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้วงในนี่คู่ขี้เหลือเกินโอ้แต่ว่าพายเงินนี่ขยันนะครับวงในนี่ซอยไม่เลี้ยงเหมือนกันมาดูว่าระยะเวลาที่เหลือนะครับอีกเกือบสองนาทีนะครับเกมจะออกมาทรงไหนครับ
ไม่ใช่แค่ที่นี่เท่านั้นนะครับทางบ้านว่ายังไงบ้างครับคู่นี้ครับเสียงแตกหรือเปล่าครับ โอ้ เบียดกันดีเหลือเกินครับ ผัดกัน ทำผัดกันเนี่ยครับแทงเข่าขวาครับพลายเงิน
โอ้
อ่าแล้วเหน็บซ้ายไปอีกทีนึงครับ แยกก่อนครับ
โอ้นี่ครับ <laughs> ชื่นชมเลยครับการทำงานของสองค่ายใหญ่สองค่ายคุณภาพเลยครับโอ้โห นี่ครับมาขยันเหลือเกินพายเงินมาแต่ว่านี่ครับยังตั้งยังขวางไว้อยู่ครับเจ้าแม็กนัมโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้ มามั่นใจทั้งสองฝ่ายอีกแล้วครับ
ดูว่าแม็กนัมเองก็อาศัยจังหวะหลักเหลี่ยมนะครับแล้วก็ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วด้วยทีมงานของทั้งสองฝั่งนะครับบอกว่าพอแล้วมาดูนะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูก ดูนะครับโอ้โหสถานการณ์ เวลานี้ก็ยังเหลือนะครับ อีกครึ่งนาทีกว่าๆนะครับแต่ทั้งคู่นั้นดูว่ามั่นใจกันแล้วครับ
โอ้ออกหน้าไหนครับแบบนี้ครับ ออกหน้าไหนครับแบบนี้ครับซดกันมาตั้งแต่ยกแรกครับ โอ้ ใครดีครับ แม็กนัมหรือพลายเงินครับเปิดหัวแบบนี้เลยนะครับมวยมันสนั่นเมืองครับ คู่แรกก็เย็ดอาร์ตซะแล้วครับ
เอาละครับกรรมการธงชัยทองเสวกนะครับบอกเอาอีกหน่อยนะครับแต่ทั้งคู่ก็ยังโอ้ออกมาเต้นด้วยความมั่นใจสี่ยกที่ผ่านมานั้นถือว่าเป็นสี่ยกแห่งคุณภาพเลยนะครับออกอาวุธแลกกันไม่หยุดนะครับมาถึงโค้งสุดท้ายยกสุดท้าย ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
นี่ครับมาอาวุโสน้อยกว่าก็คารวะรุ่นพี่แหละครับฝ่ายน้ำเงินพลายเงินเดี๋ยวต้องดูครับกรรมการท่านจะหันไปชูทางด้านไหน แดงศรีสะเกษครับน้ำเงินบุรีรัมย์ เดี๋ยวจะดูว่ามาภาคที่สองผลจะออกมาเป็นยังไงครับ ใบสุดท้ายใบสุดท้ายโอ้โหน้ำเงินครับสองศูนย์ครับน้ำเงินพลายเงินศิษย์สอนพิชัยครับพลิกอีกแล้วครับพลิกเอาชนะคะแนนแม็กนัมดาบรันสารคามแบบสุดมันอีกแล้วครับเปิดหัวศึกมวยมันสนั่นเมือง โอ้โหนี่ครับมาชมหน้าของผู้ชนะพลายเงินศิษย์สอนพิชัย อ่ะนี่ครับพักกันก่อนคู่เดียวคู่ต่อไปนำไทยกับโด